สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้นะเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะปีใหม่ วันนี้ครับทางช่องของเรานะ จะรวบรวม แปด มือถือ แปด รุ่น แปด ยี่ห้อดังนะครับ ราคาเริ่มตั้งแต่พันกว่าบาท จนถึง สองพัน กว่าบาท มาให้เพื่อนๆได้รับชม เผื่อเพื่อนๆกำลังมองหามือถือที่ราคาประหยัดนะครับ เอาไว้ใช้เอง หรือว่าซื้อเป็นของฝากปีใหม่ แปด รุ่นนี้ยังไม่ใช่รุ่นเก่านะครับ ยังเป็นรุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปีนี้ จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้เลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรุ่นไหนนะ สามารถกดสั่งซื้อนะครับ ที่ลิงก์หรือว่าตะกร้าใต้คลิปได้เลย รับรองเป็นเครื่องจริงเครื่องศูนย์ ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ มาครับ ไปเริ่มที่รุ่นแรกกันเลย ก็มาเริ่มจากรุ่นแรก poco C เจ็ดหนึ่ง เป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดที่ยกมาในคลิปนี้ แรมสามความจำหกสิบสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ส่วนในรุ่นแรมสี่หน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาลดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท มาดูสเปคโดยคร่าวๆนะครับ เริ่มจากหน้าจอแสดงผลจะได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปดแปด นิ้ว refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะสำหรับรุ่นนี้ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ถือว่าได้มือถือที่จอขนาดใหญ่ refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย ในส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ ได้เป็น Android สิบห้า ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ก็จะมีแรม สาม กิกะไบต์ แล้วก็แรม สี่ กิกะไบต์ ให้เลือก หน่วยความจำนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตามงบประมาณที่เรามีเลย มาดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยนะครับ Auxiliary Lens กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ราคาน่าสนใจเป็นอย่างมาก จัดสเปคมานะครับ ถือว่าเกินราคาแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ รุ่นที่สองที่คัดมานะครับ ก็คือ Redmi A ห้า เป็นรุ่นที่แพงกว่า poco C เจ็ดหนึ่ง มานิดนึง แรมสามความจำหกสิบสี่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนในรุ่นแรมสี่หน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท มาดูสเปคโดยคร่าวๆนะครับ เริ่มจากหน้าจอแสดงผลจะได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปดแปด นิ้ว refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยนะสำหรับรุ่นนี้ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ถือว่าได้มือถือที่จอขนาดใหญ่ refresh rate มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย ในส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ ได้เป็น Android สิบห้า ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ก็จะมีแรม สาม กิกะไบต์ แล้วก็แรม สี่ กิกะไบต์ ให้เลือก หน่วยความจำนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตามงบประมาณที่เรามีเลย มาดูในส่วนของกล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยนะครับ Auxiliary Lens กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ราคาน่าสนใจเป็นอย่างมาก จัดสเปคและก็ราคามาน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับ Redmi A ห้า รุ่นที่ สาม ก็จะเป็น Honor x ห้า บี เป็นรุ่นที่แพงกว่า Redmi A ห้า มานิดนึง ดูที่รุ่น แรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มาดูสเปคโดยคร่าวๆนะครับ จะได้เป็นจอ T L C D ขนาด หกจุดห้าหก นิ้ว ก็จะได้ refresh rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์สำหรับรุ่นนี้ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ถือว่าได้มือถือที่จอไม่ใหญ่มากนะครับ ตามไซส์แล้วก็ขนาดเครื่อง หกจุดห้าหก นิ้ว ในส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ จะสตาร์ทอยู่ที่ Android สิบสี่ ทางด้านชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว Helio จี สามสิบหก มาดูทางด้านหน่วยความจำนะครับ ก็จะได้เป็นแรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็ถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่ง ราคาปรับลดลงมา มาดูในส่วนของกล้องด้านหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วยเล็กเลนส์หนึ่งนะ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ความจุอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบ วัตต์ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เน้นความทนทานนะสำหรับ Honor x ห้า บี เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าชอบก็จัดไปเลยนะครับตะกร้าใต้คลิป มาดูรุ่นที่ สี่ นะครับที่ราคาถูกอันดับต่อมา ก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ เจ็ด รุ่นแรม สี่ ความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้า บาทเท่านั้นเอง ส่วนในรุ่นแรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูในส่วนของหน้าจอ เอ ศูนย์ เจ็ด หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว จะได้เป็นจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี refresh rate หน้าจอนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ก็ถือว่าจอสวยคมชัดพร้อมใช้งานนะ เอ ศูนย์ เจ็ด มาดูจุดเด่นนะครับในเรื่องระบบปฏิบัติการ รันมาพร้อมกับ Android สิบห้า ชิปเซ็ตนะครับจะใช้เป็นตัว Helio จี เก้าสิบเก้า ก็ถือว่าทาง Samsung นะครับใช้ชิปที่แรงกว่ารุ่นอื่นยี่ห้ออื่น ก็สามารถอัปเดตเวอร์ชัน Android ได้ยาวๆเลย ในส่วนหน่วยความจำนะครับ แรมเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ ความจุนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีให้เลือก สอง หน่วยความจำนะสำหรับรุ่นนี้ มาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องด้านหลังความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ช่วย สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องตลาดเลยนะสำหรับ เอ ศูนย์ เจ็ด ตอนนี้มีหัวชาร์จแถมแล้วนะครับ คือเจ้า Vivo Y ศูนย์ สี่ มาดูในส่วนของราคาก่อนเลย เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ได้แรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ส่วนในรุ่นแรม สี่ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มาดูจุดเด่นเลยนะครับ หน้าจอเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว refresh rate หน้าจอให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ เอช ดี Plus มาดูในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า ในส่วนของ แรม นะครับ ก็จะได้เป็น แรม สี่ ความจำมีให้เลือก หกสิบสี่ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาดูสเปคกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องด้านหลังให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มีเลนส์ช่วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล มาดูในส่วนจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาปรับลดลงมาอย่างมาก เพื่อนๆสั่งผ่าน Shopee นะครับ เก็บโค้ดส่วนลดได้อีกนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ Vivo Y ศูนย์ สี่ มาดูรุ่นที่ หก ที่คัดมานะครับ ก็จะเป็น oppo A ห้า ไอ มาดูราคา Shopee ล่าสุดเลยนะครับ แรมสี่หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของหน้าจอแสดงผล oppo A ห้า ไอ นะครับ จะได้เป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความละเอียดหน้าจอให้มาอยู่ที่ เอช ดี Plus มาดูในส่วนของเวอร์ชัน Android ก็จะเริ่มต้นจาก Android สิบสี่ ในอนาคตอัปเดตได้อีกแน่นอน มาดูในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นตัว Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง หน่วยความจำ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ มาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องด้านหลังให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล สำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ความจุอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วมากถึง สี่สิบห้า วัตต์เลยนะสำหรับ oppo A ห้า ไอ ก็เป็นจุดเด่นนะครับในเรื่องแบตเตอรี่และก็ระบบชาร์จ ความทนทานต่างๆ มาดูรุ่นที่ เจ็ด ที่คัดมานะครับ ก็คือเจ้า realme Note เจ็ดสิบ มาดูราคา Shopee ล่าสุด แรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูทางด้านสเปคหน้าจอแสดงผล ก็จะได้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว Refresh rate หน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจอให้มาอยู่ที่ เอช ดี Plus มาดูในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ ให้เป็น Android สิบห้า ชิปเซ็ตจะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ แรม สี่ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องด้านหลังความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือแบตเตอรี่นะครับ ขนาดใหญ่มากถึง หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาใกล้เคียงกันกับรุ่นอื่นๆ ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มา มาดูรุ่นสุดท้ายที่คัดมานะครับ ก็คือมือถือจากค่าย Infinix ก็จะเป็นรุ่น Infinix Smart สิบ Plus มาดูราคา Shopee ล่าสุดเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้เป็นแรมสี่หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ส่วนในรุ่นแรมแปดหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มาดูสเปคหน้าจอแสดงผลของ Smart สิบ Plus ก็จะได้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Refresh rate หน้าจอนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจอนะครับที่ให้มา เอช ดี Plus มาดูในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับที่ให้มาก็คือ Android สิบห้า ชิปเซ็ตนะครับจะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ หน่วยความจำนะครับได้เป็นแรมสี่ และก็มีให้เลือกสูงสุดก็คือแรมแปดเลยนะ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แรมค่อนข้างสูงสำหรับ Infinix Smart สิบ Plus มาดูในส่วนของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าเท่ากันเลยนะครับ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ ถ้าเพื่อนๆชอบแรมสูงนะครับ สามารถจัดได้เลยนะ Infinix Smart สิบ Plus ก็ครบทั้ง แปด รุ่นนะครับสำหรับยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่น ที่ราคาใกล้เคียงกันหรือว่าแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ที่ไม่ได้ยกมาในคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ ตามงบประมาณที่เรามีเลย หวังว่าข้อมูลพวกนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
นะอยากดูคลิปสั้นนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหามือถือเจอปัญหาระหว่างงานนะครับความรู้ต่างๆนะครับทางแอดมินจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับลงผ่านทางนี้นะครับสามารถไปกดติดตามหรือว่ารับชมได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ